ไม่ว่าเรื่องอะไรที่ไหนเมื่อไหรที่น่าสนใจทั่วฟ้าเมืองไทย ไม่ไกลแค่ไหนจะเดินเดินไป ไปด้วยรู้ด้วยกันนะกับ Channel BANG SAY
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอีกเช่นเคยกับ BANG SAY นะฮะวันนี้ BANG SAY พาท่านผู้ชมมาที่ร้านเส้นชายนะร้านนี้นะครับอยู่ที่หาดนราทัศน์นะครับก็กลางคืนก็มาได้นะครับสี่ทุ่มปิดนะฮะแล้วก็กลางวันก็มีขายนะครับนี่ แซนด์วิชนะฮะก็สามารถที่จะมาสั่งได้แล้วก็มีเมนูต่างๆมากมายนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ย BANG SAY จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูว่ามันมีเมนูอะไรบ้างนะครับก็อย่าลืมมาแวะนะฮะซื้อกันที่ซันชายนะครับที่หาดนราทัศน์นะครับเดี๋ยวไปกับ BANG SAY เลยนะครับขณะนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกากว่าๆนะฮะมาเจอร้านร้านหนึ่งที่น่านั่งมากเลยนะครับมีเสียงเพลงเพราะๆฟังนะครับแล้วก็เราไปดูว่าร้านของเขานั้นเป็นอย่างไรครับ
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted.
ท่านผู้ชมครับมาแล้วนะครับนี่ เอสเปรสโซ่เย็นนะฮะซึ่งเป็นกาแฟสดนะฮะแล้วก็มีฟองนมอยู่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะกินให้ดูนะฮะว่ามันอร่อยขนาดไหนนี่นะฮะ
Be the same. Can't believe we found something this good.
You're all I ever wanted.
อืม อร่อยอ่ะ แล้วก็แบบคั่วเข้มด้วย แล้วก็แบบมีหวานมีมันด้วยนะฮะท่านผู้ชม ก็ใครที่ยังไม่ง่วงนอนนะฮะลองมานั่งที่นี่ดูนะครับ
I can't believe we started out friends. Oh, it's like we were meant to be lovers. All I wanna do is feel you on my skin.
อื ม
Oh, let this feeling take me over.
เนี่ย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  เนี่ยเห็นไหม
The way you take your time
เห็นป่ะ อืม
makes everything better.
อืม อร่อยมาก
You were just on my mind. Now here we are getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya.
อร่อยจริง
So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted.
อืม
Gotta tell ya, I gotta tell ya, I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you.
ไม่ต้องกลัวอ้วนครับ เพราะว่าอ้วนแล้ว
I wanna touch, kiss you.
อืม
You make me feel is precious.
อ่ะ
I want this
อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเยอะๆอืมตอนนี้ยังติดตามน้อยอยู่นะฮะ ดูลงละ <laughs> ดูลงละดูลงติดตามเยอะๆเนาะและอย่าลืมมาที่หาดนราทัศน์มาที่ร้าน Sunshine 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 <laughs>